มีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับ ก็ ผมได้หาแอป YT3 เจอแล้วนะครับ ก็ไปโหลดใน Play Store เหมือนเดิมนะครับ แต่ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่ครับของผมยังใช้ได้อยู่ แต่เดี๋ยวนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว ก็ผมกดเข้าไปมันก็เป็นอย่างนี้ Shop on Market นะครับ มันให้ไปโหลดมาใหม่หรือไปซื้อมาใหม่นะครับ แต่ไม่ต้องซื้อ ให้เข้ามาใน Play Store นะครับ นี่ไง มันได้เปลี่ยนชื่อแอปแล้วก็ หน้าแอปด้วยนะครับ เปลี่ยนมาเป็น UEX Play Explorer นะครับ ก็การทำงานก็จะเหมือน YT3 เป๊ะเลย เหมือนมาก ก็มันก็เป็นแอป YT3 เลยแต่มันเปลี่ยนเพจไม่มันเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น UEX Play Explorer นะครับ ก็ นี่ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งมาเรียบร้อยก็ใช้ได้นะ ก็จะสังเกตได้ว่ามัน การทำงานเหมือนกันมากเลยพิมพ์อะไรลงไปก็ขึ้นมาหมดเหมือนเดิมเลยครับ ก็อย่างเช่นhis name John Cena นี่ครับ ผมจะโหลดมาทำ เล่นๆนะ ก็ป่านนี้คงโหลดเสร็จแล้วมั้ง ก็เท่านี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในเทศกาลปีใหม่ และ ขอให้ปีนี้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ